เนื่องจากที่ว่าในวิดีโอนี้นะครับมี skin มากถึง 40 skin ด้วยกัน ฮะ จริงดิ นับแป๊บ 1 2 ใช่ 40 ถ้วนซะด้วย เอาแล้วไง งานหนักแล้วทีนี้ ก็อย่างที่ได้ยินไปนั่นแหละครับทำให้วิดีโอนี้นะครับน่าจะเป็นวิดีโอที่ต้องใช้พลังงานอย่างมากในการทำและมันก็ต้องยาวมากแน่ๆนะครับดังนั้นผมขอใช้เวลาในการอธิบายธีมของ skin นี้แค่แป๊บเดียวก็แล้วกัน เรื่องราวของ Snowdown Showdown Universe นะครับเป็นเรื่องราวที่เหล่าแชมเปี้ยนเนี่ยได้รับวันหยุดช่วงท้ายปีนะครับที่มีหิมะโปรยปรายทำให้พวกเขานะครับได้มาเล่นหิมะกัน โดยในจักรวาลนี้นะครับจะมีดินแดนลึกลับหนึ่งที่มีชื่อว่า Winterland ซึ่งเป็นดินแดนที่ปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดปีนะครับทำให้ผู้คนที่อยู่ที่นั่นเนี่ยมักจะอาศัยอยู่ร่วมกับหิมะแล้วก็น้ำแข็งอยู่เป็นประจำ โดยมีแชมเปี้ยนและเหล่าภูตบางคนนะครับที่อาศัยอยู่ที่นั่นด้วย โอเคขอพูดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ต่อไปไปรับชมเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่า กับเนื้อเรื่อง skin ชุด Snowdown Showdown Universe งานเทศกาลณ Snow Day อย่างที่บอกไปในช่วงเริ่มนะครับว่า Snowdown Showdown Universe เนี่ยมีแชมเปี้ยนแล้วก็ skin ที่เยอะมากๆ แต่ก็ยังดีนะครับที่ยังมีการแบ่งธีมแล้วก็หมวดหมู่ของ skin งั้นเรามาเริ่มกันที่ skin Snow Day Snow Day นะครับคือชุด skin ที่เหล่าแชมเปี้ยนได้รับวันหยุดในช่วงฤดูหนาว ให้พวกเขาครับได้มาเที่ยวเล่นในงานสงครามปาหิมะ โดยในเรื่องแล้วก็ปูมหลังของพวกเขานะครับจะเอามาจากจักรวาลหลัก และส่วนที่เพิ่มเติมมานะครับก็คือเทคนิคในการปาหิมะของพวกเขาเอง โดยที่คนแรกครับมาเริ่มกันที่ Snow Day บาดพลังระดับ cosmic สุดยิ่งใหญ่ของบาดรวมกับธรรมชาติที่คนทั่วไปไม่อาจเข้าใจได้ คือสูตรสำเร็จในสงครามปาหิมะ อัญเชิญเพนกวินมากมายจากวินเทอร์แลนด์แสนวิเศษทำร่างกายให้อบอุ่นด้วยโกโก้ร้อนๆพร้อมกับการใช้ประตูมิติที่พาใครไปที่ไหนก็ได้ทำให้ Wandering Caretaker ผู้นี้ไร้ผู้ต้านทานท่ามกลางทุ่งหิมะ และเสียงบรรเลงแห่งความสุข ตามในเรื่องเดิมนะครับ ตัวของบาร์เนี่ยก็เป็น Celestial ที่รักในเสียงเพลง แล้วก็รักในสิ่งมีชีวิตทำให้ใน Snow Day นะครับเขาก็ยังมีเพื่อนเป็นมีฟ แล้วก็ยังมีโกโก้ร้อนๆนะครับมาช่วยเหลือผู้คนในยามที่พวกเขานั้นหนาวเหน็บนั่นเอง คนต่อมา Snow Day นา นาไม่สามารถต้านทานเสียงเรียกแห่งการแย่งชิงผงแป้งสดๆ ณ ที่นี้คือหิมะนะครับ และเป็นโชคร้ายของผู้ที่ไม่รู้ว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้น เมกานาหลบซ่อนอยู่ใต้พื้นสีขาว รอคอยที่จะยกระดับสงครามปาหิมะไปอีกขั้น และบางทีก็รวมถึงการฉีกร่างของใครบางคนอีกด้วย ครับ ก็ตามนั้นแหละ ดูจาก art น้องก็กำลังจะกินเพนกวินจากวินเทอร์แลนด์ด้วยนะ คนต่อมา Snow Day ซินดราเวทมนต์ที่แข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ คืออีกหนึ่งวิธีในการเข้าร่วมสงครามปาหิมะ ด้วยพลังที่ถูกปลดปล่อยของซินดรา จะกลายเป็นฝันร้ายสำหรับใครก็ตามที่เกลียดการโดนหิมะอัดเต็มหน้า ทุกคนต่างก็มีด้านที่นุ่มนวล แม้แต่ดาร์คซาแรนเองก็เช่นกัน ซินด้านะครับนับว่าเป็นตัวละครที่มีพลังเยอะมากๆในไอโอเนีย แค่ว่าในปัจจุบันนะครับนางแกไม่ค่อยได้ออกโรงเฉยๆ ตัวละครต่อมา สโนเดย์มาซาฮา ศาสดาแห่งหายนะ รักสโนเดย์เหมือนคนอื่นๆ หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะมาซาฮารู้ว่าสักวันเดอะวอยต้องกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่าง การสวมชุดกันหนาวที่ทันสมัยขนาบข้างด้วยกองทัพโปโรจำนวนมหาศาล เขาพร้อมที่จะสร้างความวิบัติสโนว์บอลให้กับงานสังสรรค์นี้แล้ว เป็นเครื่องยืนยันที่ดีนะครับว่าในจักรวาลSnowdown Showdown Universe เนี่ยมีธีมหลังนะครับอยู่ในโลกของ Runeterra ตามเรื่องปกติ แต่นั่นอาจจะมีสาเหตุมาจากที่ว่า skin พวกนี้นะครับเป็น skin ในช่วงแรกๆของ League of Legends ซึ่งในตอนนั้นนะครับแผนที่ของลีกเนี่ยยังเป็นแผนที่เก่าอยู่ทำให้เนื้อเรื่องนะครับอาจจะไม่ได้ขยายใหญ่เหมือนกับในปัจจุบันนะ ตัวละครต่อมา Snow Day ซิก ซิกรู้เรื่องการโยนระเบิดอยู่แค่อย่างสองอย่าง ดังนั้นเขาจึงยินดีที่จะปาบอลหิมะแทนที่จะเป็นระเบิด หากคำว่าอย่างสองอย่างหมายถึงหลายร้อย และคำว่าบอลหมายถึงวัตถุทรงกลมที่สามารถระเบิดได้แล้วก็นะ ก็ว่าอยู่ ถึงว่าทำไมซิกใส่ skin นี้แล้วมันดูเบาๆ มันเป็นบอลหิมะนี่น้องไม่ใช่ระเบิด ตัวละครต่อมา Snow Day ซิง แม้แต่นักเคมีสุดคลั่งยังต้องมีวันหยุดพัก ซิงเองก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น เขาเดินเข้าสู่สนามรบ พร้อมกับแคเรนหิมะที่ลับคมมาเป็นอย่างดี รวมกับกระเป๋าเดินทางแบบพกพา ที่ตอนนี้อยู่ระหว่างการจดลิขสิทธิ์ เข้าสู่เกมการปาหิมะ และเขาจะชนะต่อไปเรื่อยๆ เอาจริงนะครับผมก็ว่าซิงใน skin เนี้ยมันก็ดูน่ารักแปลกๆนะ skin ต่อมา Snow Day เกรฟ ด้วยปืนยิงหิมะสุดทรงพลัง บวกกับความมั่นใจในตัวเองของเกรฟ เขาเข้าร่วมสงครามป่าหิมะทุกครั้งโดยหัวใจที่มุ่งมั่น เหมือนกับตอนที่เขาแหกคุกออกมาไม่มีผิด ใช่ รวมถึงการระเบิดทุกอย่างโดยไม่สนใจความปลอดภัยของผู้อื่น แม้แต่ตัวเขาเองก็เช่นกัน ก็ตามในเรื่องนะครับ ก็เกรฟเนี่ยเขานั้นเคยอยู่ในคุกมาก่อน แล้วก็ได้แหกคุกออกมาด้วยตัวของเขาเองนะครับ พอมาอยู่ใน Snow Day เนี่ยเขาก็ได้เปลี่ยนนะครับไปใช้ปืนยิงหิมะแทน ก็ดีเหมือนกันนะ โอเคครับ คนต่อมาคนสุดท้ายในชุดนี้ สโนว์มาดิงเจอร์ เขาถูกสร้างขึ้นด้วยพลังจากหมวกวิเศษ สโนว์มาดิงเจอร์แสวงหาวิธีทางวิทยาศาสตร์สำหรับเทศกาล Snowdown ทั้งวิถีโค้งของบอลหิมะ ความร้อนของโกโก้ที่เย็นลง การสร้างป้อมปืนกล รวมถึงจมูกแครอทก็เป็นสิ่งที่เขาออกแบบเอง ทั้งนี้นะครับก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า Snow Bringer เนี่ยอยู่ในธีมของ Snow Day หรือเปล่า แต่จากที่ดูนะครับก็เหมือนว่าเขาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในสมาชิกที่เข้าร่วมสงครามการปาหิมะแล้วนะ ต่อไปครับมาดูที่ธีมสกินต่อมา สู่อาณาจักรที่มีแต่ความหนาวเย็นและเสียงหัวเราะ กับสกินชุด Winter Wonder โดย Winter Wonder Skin นะครับก็คือสกินชุดที่เหล่าภูตหรือว่าเหล่าแชมเปี้ยนที่อยู่ใน League of Legends เนี่ยได้ไปอยู่ในสถานที่ที่มีชื่อว่า Winterland นะครับ โดยที่นั่นเนี่ยคืออาณาจักรที่ปกครองโดยโปโรคิง แล้วก็มีแชมเปี้ยนหลายคนในชุดนี้นะครับที่ได้เป็นข้ารับใช้หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทนะครับของโปโรคิงในราชสำนักของเขาอีกด้วย โดยมาเริ่มกันที่สกินชุดของโปโรคิงคอร์ดนะครับ Winter Wonder โซลกะ ดาเชสผู้เปี่ยมเมตตาจากราชสำนักของโปโรคิง ดินแดนของโซลกะเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตแสนสวยงามที่ถูกสร้างขึ้นจากน้ำแข็งวิเศษ โรงเลี้ยงสัตว์เหล่านั้นยืดเรียงกันนับร้อยไมล์โดยมีผู้ติดตามของเธอเป็นผู้ดูแล ตอนนี้ก็น่าจะสังเกตได้แล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องในสกินชุด Winter Wonder เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก Snow Day นะครับที่มีการอ้างอิงธีมมาจากจักรวาลหลัก เพราะในสกินชุดนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวใหม่ที่เกี่ยวข้องกับ Winterland ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ Runeterra แล้ว คนต่อมา Winter Wonder ลูลู แม่มดตัวน้อยพร้อมกับเพื่อนโปโรผู้แสนน่ารักนามพิกซ์ เวทมนต์น้ำแข็งของลูลูสร้างความอัศจรรย์และความชื่นชอบให้กับผู้คนในเทศกาล Snowdown แถมเธอเองก็ยังเป็นนักสู้ที่เก่งกาจ สามารถยิงแท่งน้ำแข็งแหลมคม หรือเสกให้ศัตรูเป็น snowman ตัวน้อยที่ไร้พิษภัย ช่างน่ากลัวและเหมาะกับเธอจริงๆ ใช่ครับตามนั้น ทั้งน่ากลัวแล้วก็น่ารักในเวลาเดียวกัน สกินต่อมา Winter Wonder โอเลอานา ตุ๊กตาสาวน้อยไขลานผู้เปี่ยมไปด้วยเวทมนต์แห่งวินเทอร์แลนด์ ครั้งหนึ่งโอเลอานาเคยอาศัยอยู่ในลูกแก้วหิมะ ที่สร้างขึ้นโดยนักประดิษฐ์แก่ชราผู้แสนใจดี ในบั้นปลายชีวิตของเขา เขาได้ปลดปล่อยโอเลอานาให้เป็นอิสระ ในตอนนี้เธอได้ออกตามหาเจตจำนงอันยิ่งใหญ่ นั่นคือการรับใช้โปโรคิงในราชสำนักของเขา กิมมิกเล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ว่า art ของโอเลียนาเนี่ยคือเธอนะครับอยู่ใน snow globe หรือว่าลูกแก้วหิมะ โดยที่ข้างหลังนะครับเราจะเห็นว่ามีเสื่อขนนะครับของโปโรขนาดยักษ์หรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นโปโรจริงๆเนี่ยนายนี่โคตรใจร้ายเลยนะไรออด คนต่อมา Winter Wonder คามา จอมเวทผู้ทรงพลัง อีกทั้งยังเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ คาม่าโปรยหิมะสีขาวไปทั่วป่ามหัศจรรย์ในวินเทอร์แลนด์ อีกทั้งเธอยังเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของโปโรคิง และที่ใดที่คาม่าสัญจรผ่าน ที่นั่นจะมีหิมะตามมาเสมอ ก็สังเกตได้จาก splash art นะครับที่ฝั่งขวาเนี่ยยังคงมีความเขียวขจี แต่ฝั่งซ้ายที่คาม่าเดินผ่านนะครับมีหิมะปกคลุมไปแล้ว แต่ดูเหมือนว่าคาม่าในจักรวาลนี้นะครับจะไม่ใช่ดวงจิต แต่ว่าเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็สื่อสารกับธรรมชาติได้ คนต่อมา Winter Wonder Nico วิญญาณโบราณแสนใจดี และลึกลับจากฤดูหนาวที่ขาวโพลน นีโคมองโลกรอบตัวของเธอด้วยความอยากรู้อยากเห็นราวกับเธอนั้นเป็นเด็กตัวน้อย หลังจากการเดินทางที่แสนยาวนาน เธอได้กลับมายังอาณาจักรของโปโรคิง และต้องตื่นตะลึงกับอารยธรรมใหม่ที่เกิดขึ้น ในช่วงเวลาที่เธอไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็นีโคยังเป็นนีโคนะครับที่เธอเนี่ยตื่นเต้นกับอะไรหลายๆอย่าง ตั้งแต่ที่อ่านไปนะครับก็ดูเหมือนว่านีโคเนี่ยจะยังคงอ้างอิงบางส่วนจากจักรวาลหลัก ที่เธอนะครับก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความเก่าแก่มากๆ ต่อมา Frostfire แอนนี่ แอนนี่คือความน่าอัศจรรย์จากวินเทอร์แลนด์ เธอเกิดมาพร้อมกับเวทมนต์และวิญญาณผู้พิทักษ์ที่หาได้ยากมากๆ ในยุคสมัยของแอนนี่ แม้ตัวเธอจะเป็นเด็ก เธอก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความเริงร่าในโถงของโปโรคิง ก็ตัวของทริปเปิลใน skin นี้นะครับ ดูเหมือนจะนับว่าเป็น Spirit Vanguard หรือก็คือวิญญาณผู้พิทักษ์นะครับ โดยไม่แน่ว่าตัวของเขานะครับ น่าจะอยู่กับแอนนี่มาตั้งแต่ตอนที่แอนนี่เนี่ยยังเป็นเด็ก เหมือนกับในเนื้อเรื่องหลักก็ได้ คนต่อมา Snowfront Poppy มือขวาของโปโรคิง และเป็นดั่งโล่ผู้ทรงเกียรติ ป๊อปปี้ใช้ขนยาวนุ่มฟูของตนปกป้องราชาจากอันตรายทั้งมวล แต่เธอก็ยังเพลิดเพลินกับงานเทศกาล Snowdown ซึ่งเป็นวันหยุดจากหนึ่งในการผจญภัยอันมีสีสันของเธอ ป๊อปปี้ในจักรวาลนี้นะครับถูกออกแบบให้มีความคล้ายกับกวางเรนเดียร์แต่ตัวของเธอนะครับก็ยังมีหน้าที่ในการปกป้องราชาอีกด้วย คนต่อมาโปโรไรเดอร์เซโจนีเด็กน้อยน่าสงสารจากวินเทอร์แลนด์อันน่าหลงใหลของโปโลคิง เซโจนี่ถูกพวกโปโรจับตัวและถูกเลี้ยงดูโดยพวกเขา ในตอนนี้เธอได้กลายเป็นแชมเปี้ยนที่ยิ่งใหญ่ ขับขี่โปโรสงครามที่ชื่นชอบขนมเหนือสิ่งอื่นใด เธอจะต่อสู้กับผู้ใดก็ตามที่ลุกล้ำเข้ามาอย่างดินแดนบ้านเกิดของเธอ ใช่ครับ นี่คือวินเทอร์เมาคลีเซนโจนี่นั่นเอง คนต่อมาสโนว์แมน ยิ ตุ๊กตาหิมะผู้อ่อนน้อมถ่อมตนซึ่งถูกสร้างโดยเวทมนต์ของโปโรคิง ยิมุ่งมั่นที่จะเป็นอัศวินผู้อาจหาญที่สุดในดินแดนหิมะอันขาวโพลน และด้วยการรุกรานของไอซ์คิงทวิช โอกาสของเขาก็อาจจะใกล้เข้ามาแล้วก็เป็นได้ ต่อมานะครับจะเป็น skin ในชุดของสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในวินเทอร์แลนด์ โดยมาเริ่มกันที่ Ice King เดี๋ยว แปลกๆฮะ อ๋อ นี่มันฉายาไม่ใช่ชื่อ เอาใหม่นะครับ Ice King Twitch Twitch คือสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความขมขื่นและความเกลียดชัง เขาเฝ้ามองวินเทอร์แลนด์จากโพนน้ำแข็งด้วยความริษยา ที่เกิดขึ้นมาเมื่อใดก็ไม่มีใครทราบ จนในที่สุด เขาได้พาตัวเองขึ้นมาสู่พื้นหิมะ พร้อมความคิดที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในดินแดน เขาออกตามหาโปโรคิงเพื่อครอบครองบัลลังก์และเหล่าผู้รับใช้ที่ต้องถูกครอบงำด้วยคำสาปโบราณ ก็ดูสิครับว่า Ice King Twitch เนี่ยไม่เหมือน Ice King ใน Adventure Time ขนาดไหน ไม่แน่นะครับ ถ้าเกิดเขาโกนขนสักหน่อยเนี่ยเขาจะกลายเป็น Nice King ก็ได้ ต่อมานะครับ Dark Candy Fiddlestick ยามที่แสงไฟทั่ววินเทอร์แลนด์นั้นดับลงสำหรับการเตรียมการในช่วง Snowdown เวลาของสิ่งเก่าแก่และน่าหวาดกลัวก็ได้เริ่มต้นขึ้น จากมุมที่มืดที่สุดในดินแดนของโปโรคิง ผู้ปราศจากความคิดหรือจุดประสงค์ใด คอยไล่ล่าผู้ที่กำลังเสพสุขในงานเทศกาล และจะเชือดเฉือนทุกสิ่งอย่างที่ขวางทางของมัน ก็ดูเหมือนว่า Fiddlestick ในจักรวาลนี้นะครับ จะไม่ใช่ซานต้าที่มอบของขวัญให้กับเด็กๆ แต่จะเป็นการมอบความตายซะมากกว่า ยังดีนะครับที่เขาไม่ได้เชือดเฉือนเพนกวินที่กำลังกลัวเขาอยู่ด้านหลังนั้น คนต่อมา Frozen Prince Mundo กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายรูปงามจากอาณาจักรอันแสนห่างไกล นามวินเทอร์แลนด์ มุนโดโดนเวทมนต์ต้องสาปของ Ice King Twist ทำให้เขากลายสภาพเป็นแบบนี้ แต่ด้วยความคิดที่ว่าตนนั้นยังเป็นเชื้อพระวงศ์ผู้สง่างาม เขาจะไปที่ไหนก็ได้ตามที่หัวใจเขาต้องการ โดยนี้ขอเพิ่มเติมในเรื่องเล็กน้อยนะครับ ในช่วง Snowdown ปี 2018 นะครับ เป็นช่วงที่มีเนื้อเรื่องของพวกนิโค โซลากะ ยิ มุนโด แล้วก็ทวิชนะครับเข้ามา โดยในเรื่องของอีเวนต์นี้นะครับ จะประมาณว่าโปโรคิงนะครับได้ส่งให้นิโคเนี่ยออกไปตามหาไอซ์คิงทวิสนะครับเพื่อหยุดยั้งแผนการร้าย โดยระหว่างทางนะครับเขาก็ได้พบกับดาเชสอย่างโซลากะ แล้วก็สโนว์แมนนะครับอย่างมาสเตอร์ยิ และก่อนที่พวกเขาจะเจอตัวทวิสนะครับเขาก็ได้ไปพบว่ามุนโดเนี่ยกำลังถูกแช่แข็งอยู่ พวกเขานะครับก็เลยปลดปล่อยมุนโด และจากนั้นนะครับก็ไปต่อสู้กับทวิสด้วยกัน และหลังจากการต่อสู้ไปสักพักนะครับพวกเขาก็ได้เปลี่ยนใจให้ทวิสเนี่ยกลายเป็นเพื่อน และจากนั้นนะครับโปโรคิงก็โผล่มาและบอกว่าเนี่ยนะครับคือแผนของโปโรคิงมาโดยตลอด เพราะเขาอยากให้ทุกคนนะครับมีความสุขในวันคริสต์มาส เขาเนี่ยก็เลยอยากให้ทุกคนนะครับกลายเป็นเพื่อนกัน และจากนั้นนะครับโปโรคิงก็ได้หายตัวไปพร้อมกับบอกว่าเจอกันปีหน้า ปล่อยให้แชมเปี้ยนทั้งหลายนะครับงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งผมนะครับก็งงเหมือนกัน ดังนั้นครับข้ามไปเลยดีกว่า มาสู่แชมเปี้ยนคนต่อมา Frostblade อิเลเลีย วิญญาณน้ำแข็งจากวินเทอร์แลนด์ในตำนาน อิเลเลียเป็นผู้ที่เข้มแข็งและมีความอดทนต่างจากพี่น้องของเธอที่ซุกซนและขี้แกล้ง เธอยังมีความฝันว่าครั้งหนึ่งจะได้เข้าไปยังราชสำนัก และรับใช้โปโรคิง ครับผมในเรื่องของอิเลเลียก็จะมีประมาณนี้ แชมเปี้ยนคนต่อมาครับ Snowstorm Silver เทพีแห่งการต่อสู้ที่ดุดันและโหดร้าย ซิลเวอร์สนใจเพียงความตื่นเต้นที่ได้ยินเสียงเหรียญทองกระทบกัน เธอออกล่าเหยื่ออย่างไม่ลดละท่ามกลางทุ่งน้ำแข็งที่หนาวเย็น ตัดร่างของศัตรูโดยเกล็ดหิมะคมกริบขนาดใหญ่ และเลวร้ายดัง snowstorm ก็ในเรื่องของซิลเวอร์ใน skin นี้นะครับก็ยังคงธีมหลักของซิลเวอร์ในจักรวาลหลัก แต่บอกตามตรงนะครับว่าซิลเวอร์ skin นี้หลายๆคนน่าจะเข้าใจผิดกันว่าเป็นอาริด้วยซ้ำเพราะโครงหน้าของนางเกนะครับมีความคล้ายกันมาก แต่ก็ถือเป็นโชคดีนะครับที่ในตอนนี้เกม Legends of Runeterra เกมการ์ดของ League of Legends ครับได้มีการเพิ่มเติม skin ให้กับอาริในชุดของ Winterland โดยชื่อนั้นครับคือ Winter Queen อาริ ซึ่งเนื่องจากที่ว่าเนื้อเรื่องของอารินะครับจะมาเป็นในรูปแบบของคำอธิบายในการ์ดทำให้เรานะครับรู้เนื้อเรื่องของเธอไม่มาก โดยคำอธิบายนั้นครับได้กล่าวไว้ว่า รูปทรงงดงาม ราวน้ำแข็งแกะสลัก แต่ก็อันตรายกว่าน้ำแข็งกัดเสียอีก ครับมันมีแค่นั้น และตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวของอารีเนี่ยเกี่ยวข้องกับโปโรคิงยังไง แต่คาดว่าตัวของเธอนะครับน่าจะเป็นราชินีน้ำแข็งจากป่าที่ห่างไกลไม่ใช่ในวินเทอร์แลนด์ skin ชุดต่อมานะครับก็คือเหล่าตัวละครที่อยู่ในธีมของคริสต์มาส เช่นพวกซานต้าหรือกวางเรนเดียร์หรือแม้แต่ของขวัญเองก็ตาม มาเริ่มกันที่ซานต้าบอม เขาเป็นคน list รายการและเป็นคนเช็คพวกมันถึง 2 ครั้ง แต่ทุกครั้งก็จะมีของขวัญใหม่เพิ่มเข้ามาตลอด บรอมเป็นชายที่ใจดีมากๆ เขาอาจจะต้องมอบถ่านให้กับเด็กไม่ดีก็จริง แต่ด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่และท่วงท่าอันสง่างามของเขา ทุกคนจะได้ในสิ่งที่ตนต้องการ ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นเด็กดีหรือไม่ก็ตาม บรอมนะครับนับว่าเป็นซานต้าตัวท็อปในจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ แล้วผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่าในจักรวาลนี้มีซานต้ามากกว่า1คน และพวกเขานะครับก็ชอบแข่งขันกันเพื่อให้เด็กๆนะครับมีความสุข และนอกจากนี้นะครับในจักรวาลนี้ก็ยังมีเหล่าเอลฟ์ที่เป็นผู้ช่วยของเหล่าซานต้า อย่างเออร์เนตเอลฟ์ทิซานา หลายคนรู้จักทิซานาจากรอยยิ้มที่แสนอบอุ่นและความจริงจังของเธอ พวกเขามักมีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็นเธอปกป้องเทศกาล Snowdown ด้วยการยิงของขวัญที่เกินมาอย่างสนุกสนาน ตัวของทิซาน่านะครับนับว่าเป็นเอลฟ์ฝึกหัดที่เพิ่งมาทำงานได้ไม่นาน แต่ผู้คนส่วนมากนะครับก็ต่างชื่นชอบเธอ แม้แต่ออกนะครับก็ไม่เว้น คนต่อมา Happy Elf ทีโม เอลฟ์ที่มีชื่อเสียงว่าเขาเป็นคนที่มีความสุขกับทุกๆเรื่อง แต่บางคนก็เชื่อว่าภายใต้รอยยิ้มเปี่ยมสุขของทีโม คือจิตวิญญาณนักฆ่าที่โหดเหี้ยม แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานก็พบว่าความคิดเหล่านั้นได้มลายหายไป ภายใต้สถานการณ์ที่เงียบสงบ ก็นอกจากที่ว่า skin นี้นะครับมันผ่านมานานแล้วก็ทำให้เนื้อเรื่องของเขาเนี่ยก็ยังคงธีมหลักของทีโมในจักรวาลหลักอยู่ อีกทั้งยังมีกิมมิคเล็กน้อยนะครับใน splash art ก็คือข้างๆทีโมเนี่ยก็คือเป็น snowman นะครับของเออร์กอตในสมัยก่อน แล้วก็ทางด้านบนนะครับจะเห็นว่ามีซานต้ากากัสกับเรนเดียร์คอกมาวนะครับกำลังโบยบินอยู่ท้องฟ้าเตรียมแจกจ่ายของขวัญให้กับเหล่าเด็กๆในวันคริสต์มาส เอลฟ์คนต่อมา Ambition Elf จิง นักประดิษฐ์และนักสร้างของเล่นที่มากความสามารถ จิงส์เชื่อว่าวันหนึ่งเธอจะสามารถเป็นซานต้าที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ แม้เอลฟ์คนอื่นๆจะคิดว่าของเล่นที่เธอสร้างใกล้เคียงกับคำว่าอาวุธเสียมากกว่า แต่เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ก็ไม่ได้กระทบอะไรกับความฝันของเธอเลยแม้แต่น้อย ก็นั่นแหละครับจิงส์ก็คือจิงส์แค่ว่าในจักรวาลนี้นะครับ เธอมีความทะเยอทะยานที่มากกว่าปกติ คู่ต่อมาเวิร์กช็อปนูนู and วิลลัม การเห็นเยติอยู่กับเอลฟ์ตัวน้อยในงานเทศกาลอาจจะดูน่ากลัวอยู่บ้าง แต่ไม่มีคู่ไหนเลยที่อ่อนโยนเท่านูนูกับวิลลัม โดยนูนูจะสร้างของเล่นพร้อมกับที่วิลลัมจะเผลอเหยียบพวกมันอย่างไม่ตั้งใจ คู่นี้นะครับก็ยังคงเป็นเพื่อนซี้กันเหมือนเดิม โดยวิลลัมนะครับจะเป็นเหมือนกับเยติที่แต่งหน้าให้เหมือนกับโปโร หรือไม่ก็เรนเดียร์นะครับ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยยังทำหน้าที่ในการขนของเล่นของนูนูอีกด้วย คนต่อมาโอเซนซิเลียน แม้ซานต้าหลายคนจะแข่งขันส่งของขวัญและทำหน้าที่ของตนที่ดีที่สุด แต่ด้วยความสามารถในการควบคุมเวลาของซีเลียน ก็ทำให้เขาสามารถส่งของขวัญจำนวนมากได้ในพริบตา และเขาก็ไม่เคยทำเส้นเวลาในช่วง Snowdown แปรปรวนเลยแม้แต่ครั้งเดียว คนต่อมาสโนบันนี่นิดาลี นักรบแสนดุร้ายที่อาศัยอยู่ในป่าหิมะที่เขาโพลน นิดาลีไม่ค่อยชอบ Snowdown ที่ไร้สีสัน เธอจึงเป็นซานต้าที่มอบของขวัญให้แก่เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ในป่า ขับไล่ผู้บุกรุก และปกป้องเพื่อนหน้าขนทั้งหลายจากภัยอันตรายทั้งมวล ส่วนตัวนะครับผมชื่นชอบที่เขาให้นิดาลีเนี่ยเป็นเหมือนกับซานต้าของเหล่าสรรพสัตว์เพราะตามในเรื่องเดิมนะครับตัวของนางแกเนี่ยก็ชื่นชอบในธรรมชาติแล้วก็เหล่าสัตว์ป่าอยู่แล้วเนาะ คนต่อมาซานต้ากากัส บางคนบอกว่ากากัสน่าจะเป็นซานต้าที่เหมาะสมที่สุด จากนิสัยที่ร่าเริงและหนวดเคราที่ยาวก็ดูเหมาะกันดี เพียงแต่เขานั้นเอาแน่เอานอนไม่ได้ เขามักจะเมาแล้วก็อาละวาดบ้างในบางครั้ง แต่ตัวของเขาเองก็ชื่นชอบชุดของเขามากเช่นเดียวกัน ถ้าจำไม่ผิดนะครับ รู้สึกว่าซานต้ากากัสเนี่ยจะเป็นแชมเปี้ยนคนแรกที่มีชื่อของซานต้านำหน้า เพราะตัวของซีเรียนที่มาก่อนนะครับไม่ได้ใช้คำว่าซานต้าดังนั้นแล้วครับ ถ้าเกิดนับกันจริงๆเนี่ยกากัสนับว่าเป็นซานต้าคนแรกในจักรวาลคริสต์มาสของ League of Legends นะ คนต่อมาซานต้าเดเวน เดเวนรู้มาตลอดว่าเขาสามารถเป็นซานต้าที่สุดยอดที่สุดได้ เขาทั้งหล่อ ผมเงางาม แถมมีเซนส์เรื่องแฟชั่นที่ไร้ที่ติ เอาชนะคู่ต่อสู้ในลานต่อสู้ของนอกซัสมานับร้อย และด้วยขวานบินขนาดยักษ์ ก็ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นซานต้าที่สุดยอดจริงๆนั่นแหละ คือถามจริงนะ นายเป็นซานต้าได้ไงเนี่ย เพราะความร่าเริงเหรอ ร่าเริงใช่ไหม ร่าเริงนะ ไม่เกี่ยวกับขวานหรือความบ้าของนายใช่ไหม คนต่อมา แบสซานต้าเวกา ซานต้าส่วนใหญ่ปรารถนารอยยิ้มและความสุขของเหล่าเด็กๆ แต่เวกากลับไม่ต้องการสิ่งเหล่านั้นเลยแม้แต่นิด ความทะเยอทะยานที่ชั่วร้ายของเขามันยิ่งใหญ่มากกว่าการป่วนเทศกาล Snowdown เขาวางแผนที่จะนำพาความโกลาหลมายังโลก และทำให้วันหยุดนี้ต้องเต็มไปด้วยความชั่วร้ายตลอดกาล โอเค ขนาดเวก้าที่เป็นซานต้าชั่วร้ายขนาดนี้ยังเป็นซานต้าได้ งั้นนายก็เป็นซานต้าได้จริงๆนั่นแหละเดเวน ตัวต่อมา เรนเดียร์คอกเมา มีข่าวลือหนาหูว่าจมูกสีแดงและเขากว้างของคอกเมา มาจากสัตว์น้อยน่ารักที่เขากินเข้าไป แต่ยังไงก็ตามในตอนนี้เขาก็กลายเป็นเรนเดียร์ที่โด่งดังที่สุดไปซะแล้ว หมดคำจะบรรยายเลยล่ะ งั้นไปที่สกินต่อมาครับ รีกิฟอามูมู เหมือนสบู่ที่เหลือใช้หรือถุงเท้าที่ไม่มีคู่ อามูมูถูกส่งไปมาระหว่างสมาชิกในครอบครัว ต้องมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้ไม่มีใครต้องการเขาเลย มันอาจจะเป็นคำสาปที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดก็เป็นได้ ไม่นะอามูมูในจักรวาลนี้เนี่ยยังไม่มีเพื่อนเลยเหรอ ใครก็ได้รับตัวน้องมาทีเถอะ คนต่อมาแคนดี้เคนมิสฟอร์จูน มิสฟอร์จูนไม่สนใจว่าคนที่เที่ยวเล่นในงาน Snowdown จะเป็นเด็กดีหรือไม่ดี แต่เวลานี้เหมาะกับการล่าเงินรางวัลเป็นอย่างยิ่ง เธอพร้อมที่จะจับเหยื่อของเธอไม่ว่าจะในสภาพไหนก็ตาม นี่เป็นหนึ่งในของขวัญที่คุณคงไม่อยากเปิดมันมากที่สุด ครับมิสฟอร์จูนในร่างของแท่ง candy เนี่ยก็ยังคงเป็นนักล่าค่าหัวหรือ Bounty Hunter เหมือนเดิม รวมถึงสกินต่อจากนี้นะครับก็จะเป็นพวกสกินเก่าๆที่ในเรื่องของพวกเขาเนี่ยยังไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับวินเทอร์แลนด์มากนัก รวมถึงเธอคนนี้ครับก็เช่นเดียวกัน แร็กดอร์ป๊อปปี้ ครั้งหนึ่งป๊อปปี้เป็นเพียงตุ๊กตายัดนุ่นที่ไร้เดียงสา เธอได้แต่มองดูช่วงเวลาที่เหล่าทหารของเล่นมาทำลายความสงบสุขในหมู่บ้านกระดาษของเธอ แต่วันนี้เธอได้ยืนขึ้น นำทุกคนเข้าร่วมสงครามแห่งพาไฟ พร้อมกับความแค้นที่เต็มพิกัด บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในจักรวาลนี้ทำไมถึงมีป๊อปปี้อยู่2สกิน เนื่องจากที่ว่าในสมัยก่อนนะครับแบล็กดอลป๊อปปี้เนี่ยอยู่ในอาณาจักรของเล่น ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับคริสต์มาสขนาดนั้น แต่หลังจากที่มีการอัปเดตเนื้อเรื่องของ Snowdown นะครับ เขาก็ได้มีการเพิ่ม Ragdoll Poppy แล้วก็สกินของกวางป๊อปปี้เนี่ยมาไว้ในจักรวาลเดียวกันนั่นเอง คนต่อมานัทแคโก เขาเป็นเหมือนปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวและไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากที่ไหนหรือเมื่อไหร่ นัทแคโกมาพร้อมกับฝันร้ายและกล่องของขวัญที่มีมีดซ่อนไว้ภายใน เป็นเหมือนคำสาปใน Snowdown ที่เขาต้องการทำลายล้างเหล่าซันต้าให้หมดสิ้น และสร้างยุคสมัยของขนมเค้กผลไม้ และของขวัญที่น่ากลัวอีกครั้ง ตัวละครอย่างชาโคนะครับก็ยังคงเป็นตัวละครที่ลึกลับเหมือนเดิม และเนื่องจากที่ว่าสกินนี้นะครับมันค่อนข้างเก่าแล้วทำให้จากที่เห็นนะครับตัวของเขาเนี่ยยังใช้คำว่าปีศาจอยู่ แม้ว่าในปัจจุบันนะครับตัวของชาโคจะไม่ใช่ปีศาจแล้วก็ตาม คนต่อมาทอยโซเจอร์แกงแพง แก้งแพงเป็นโมเดลทหารในกองทัพของเล่น ที่คว้าชัยชนะจากการต่อสู้กับพวกตุ๊กตาและเหล่าสัตว์สตาฟมานับครั้งไม่ถ้วน เขาหวังว่าสักวันเขาจะได้ขึ้นเป็นนายพลของกองทัพ และนำชัยชนะมายังเหล่าทหารของตนอย่างสมเกียรติ ใช่ครับกองทัพของเล่นนี้ก็คือกองทัพที่ไปโจมตีหมู่บ้านของแรกดอร์ป๊อปปี้นั่นแหละ คนต่อมาครับออกจากโซนของของเล่นสักหน่อย กับไซเลนไนท์โซนา โซนาเดินไปตามท้องถนนพร้อมบรรเลงเพลงสุดไพเราะ ราวกับเป็นช่วงแรกของหน้าหนาว ผู้คนต่างใช้เวลากับครอบครัวและคนที่ตนรัก แต่เธอก็สามารถเปลี่ยนท่วงทำนองเป็นจังหวะสังหารสำหรับคนที่ก่อความวุ่นวายในเทศกาล Snowdown คอนเซปต์ของเซเลไนโซนานะครับก็คือเด็กสาวขายไม้ขีดที่อยู่ในนิทานพื้นบ้านของหลายๆชาติในยุโรปทำให้เสื้อผ้าของเธอนะครับมีลักษณะเป็นสีแดง และให้เธอนะครับสัญจรไปตามถนน เพื่อมอบความสุขและความหวังให้กับผู้คนนั่นเอง คนต่อมามิโซโชเลบอง อันนี้อ่านผิดขออภัยนะครับ ในช่วงเทศกาล Snowdown จะเป็นช่วงที่พลังของเรอบองแข็งแกร่งที่สุด เมื่อถึงเวลาแห่งการแลกของขวัญ ผู้คนจะอยู่ในภาพลวงตาของเธอ และถูกเสน่ห์ชักนำให้เป็นเบี้ยตัวหนึ่งในเกมประสาทที่มีเธอเป็นคนคุม เอาล่ะผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าเลอบองเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์นี้ แต่มันมีชื่อของ Snowdown เนี่ยเนาะก็เลยต้องนับเป็นจักรวาลเดียวกันนั่นแหละ คนต่อมาสเลเบเล่แคตาลีนาสวมชุดให้กลมกลืนกับเทศกาล Snowdown เพื่อความแนบเนียนในการลอบสังหารเป้าหมาย แคตาลีนาใช้โอกาสในช่วงวันหยุดสำหรับการสังหารเหยื่อสำคัญ หากคุณได้ยินเสียง Jingle Bell เมื่อไหร่ ก็จงหนีไปให้ไวเลย และแน่นอนครับของขวัญชิ้นนี้คงจะเหมาะกับการเรนมากกว่าใครอื่นแล้วแหละ คนต่อมาสุดท้ายใน list นี้ครับ Festive เมาคาย ตัวใหญ่ ร่าเริง แถมยังเป็นจิตแห่ง Snowdown สิงสู่ ต้นสนมีชีวิตนามเมาคาย ชื่นชอบการแกะของขวัญที่ซุกอยู่ใต้ตัวของเขามากกว่าใครอื่น แต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เขาทำสิ่งเหล่านี้ให้ห่างจากเตาผิงร้อนๆก่อนละนะ ตัวของเมาคายนะครับก็ยังคงเป็นจิตวิญญาณแห่งต้นไม้ เพียงแต่ความพิเศษมากกว่าในจักรวาลนี้ครับก็คือเขานั้นเป็นจิตวิญญาณของ Snowdown จิตวิญญาณของผู้คนครับที่กำลังเสพสุขอยู่ในเทศกาลวันหยุด ก็จะประมาณนี้นะครับกับเรื่องราวของ skin ชุด Snowdown Showdown Universe ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับจะมี skin อีกชุดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับจักรวาลนี้ นั่นก็คือจักรวาล Sugar Rush ครับที่เหล่าพวกขนมหรือว่าของหวานเนี่ยต่างมีชีวิตแล้วก็ออกมาเริงร่ากัน เพียงแต่ถ้าเกิดผมเอาจักรวาลนั้นมารวมด้วยนะครับคลิปนี้มันจะยาวเกินไป ดังนั้นก็ขอจบไว้แค่นี้แล้วกันนะ สุดท้ายนี้ครับขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับเทศกาลคริสต์มาสของโลกเรา ใช้ช่วงเวลานี้กับคนที่ตนรักนะครับแล้วก็ครอบครัวให้มาก ผมเองนะครับก็ขออวยพรให้ทุกคนนะครับมีความสุขในเทศกาลนี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ See you ครับบ๊ายบายไว้เจอกัน แล้วก็อย่าลืมนะ Today's good day to make a new story ไว้เจอกันใหม่ในช่วงหน้า Merry Christmas ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ